ตอนแรกอ่ะคือออมถ่ายละครที่เมืองจีนเยอะมาก
เรื่องสุดท้ายที่ออมได้ไปถ่ายที่เมืองจีนนั้นเป็นละคร
20 กว่าตอนเลยอะค่ะเราก็ต้องพูดภาษาจีนด้วยมันเหมือนจริงๆแล้วอะเราเป็นคนที่พูดภาษาจีนไม่ได้แต่เราอะอยากจะพูดให้ได้แล้วเราก็ทำได้จริงๆเราสามารถปลอมตัวเป็นคนจีนได้แต่ระหว่างการทำงานตอนนั้นอะมันเหมือนว่าเรากดดันตัวเองมากๆเราทั้งนอนน้อยนอนวันละ 2-3 ชั่วโมงสมองทำงานหนักมากๆแล้วหลังจากนั้นนะคะกลับมาเมืองไทยมาอีเวนต์แล้วอยู่หลังเวทีอะแล้วเรารู้สึกทำไมหายใจไม่ออกอะ
รู้สึกแบบจะตายแล้วอะ
วิ่งไปในห้องน้ำไปถอดเสื้อผ้าแล้วก็นั่งร้องไห้อยู่ในห้องน้ำเพราะคิดว่าเราจะตายคิดว่าเราจะแบบเป็นสโตรกหรือเปล่าคือเรารู้สึกว่าร่างกายมันผิดปกติมากๆอ่ะหายใจก็ไม่เข้าเหงื่อก็ออกแล้วเราปวดหัวไปหมดแบบเราไม่รู้จะอธิบายยังไงมันแปลกไปมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ผ่านไปเก็บคำถามนี้อยู่ตลอดว่าเราจะเป็นอะไร
เราจะตายวันไหนบ้างวะ
หลังจากนั้นก็ไปญี่ปุ่นเดินไป3ล้านเป็นลม1ล้านมันไม่ใช่แบบฟุบลงไปเลยนะแต่มันรู้ตัวว่าร่างกายมันไม่ไหวมันไม่สามารถที่จะเดินต่อไปได้มันก็คือต้องขอแบบที่นั่งแล้วก็แบบคือเราไม่อยากทำอะไรเลยอะนอกจากอยู่เฉยๆแล้วก็แบบอยู่ในห้องแอร์เฉยๆเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะเป็นอะไรใช่ไหมคะจนกลับมาก็เป็นอีกเป็นที่กองถ่ายทีนี้ก็คือไม่ใช่แล้วล่ะต้องตรวจอย่างละเอียดหมอบอกว่าน้องออมร่างกายปกติมากเลย <laughs> ไม่มีอะไรผิดปกติเลยแล้วก็
มันจะเป็นไปได้เหรอคะหมอหนูหายใจไม่ออกหนูขอออกซิเจนนะคะหมอ
หมอบอกว่าออกซิเจนหนูเต็มเลยนะ ไม่ใช่อ่ะหนูผิดปกติมากเลยแล้วเรารู้สึกแบบเอาจริงเครียดนะรู้สึกว่าแบบเราเหมือนคนโกหกอ่ะมองกับเราว่า paper มันไม่ใช่อ่ะแต่ความรู้สึกเรามันเป็นอย่างนั้นอ่ะเรารู้สึกเราเหมือนจะมีใครเชื่อเราไหมถ้าครั้งต่อไปเราไม่โอเคจริงๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นอย่างนั้นอ่ะ 2-3 รอบหมอก็ออมไม่ได้เป็นอะไรคือมันวนอยู่อย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าแบบมันหาคำตอบไม่ได้จริงๆอ่ะนะตอนนั้นอ่ะว่าเราเป็นอะไรคือช่วงที่ทรมานที่สุดของโลกเนี้ยตอนที่เราหาคำตอบไม่ได้เนี่ยแหละว่าเป็นอะไรอะไรเงี้ยแล้วเราก็กลัวว่าจะกระทบความสัมพันธ์ว่าแบบเขาหาว่าเราโกหกหรือเปล่าว่าเราไม่โอเคหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วคนที่หาคำตอบได้คือพี่แอมเว้ยคือเขาก็ไปอ่าน paper ของเมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบมันมีคนที่เป็นโรคเนี้ยดาราต่างประเทศอ่ะอย่างเซเลน่าโกเมสหรืออะไรเงี้ยคือเขาเป็นโรคเนี้ยแล้วเขามีอาการแบบออมเลยบอกว่าออมอ่ะน่าจะเป็นโรคนี้หรือเปล่าก็เลยไปหาหมอที่เกี่ยวกับเรื่องจิตเวชมันก็คือใช่จริงๆแต่ความที่เรารู้ว่าเราใช่อ่ะจริงๆมันสบายใจนะมันมีคำตอบตรงนั้นแล้วว่าเราไม่ได้คิดไปเองนะคือร่างกายเราผิดปกติจริงๆจากสารเคมีที่มันผิดปกติอ่ะซึ่งก็เป็นความรู้ใหม่อ่ะหลังจากนั้นก็คือแบบเราเพิ่งรู้ว่าเราไม่ได้เป็นคนเดียวบนโลกนี้ว่ะคือด้วยความที่เราทำงานทุกวัน
อยู่เมืองไทยก็นอนเวลานึงอยู่เมืองจีนก็นอนเวลานึงไปประเทศนั้นก็นอนอีกเวลานึง
อันนี้คือสาเหตุหลักจริงๆของการที่เป็นโรคแพนิคนะคะก็คือการที่นาฬิกาชีวิตเราพังเราพักผ่อนน้อยเราเครียดมากเกินไปบางทีธรรมชาติของร่างกายเราไม่ได้คุ้นเคยแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยแบบอยากจะแบบพักบ้างอะไรอย่างงี้หรือเปล่า